ฝันไปกับเจมส์อาทิตย์นี้มาดูว่าเราจะไปกินกันที่ไหนเอ่ย วันนี้เรามากันที่ HARIS หลังจากที่เราไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์มานานมากแล้ววันนี้มาจัดเต็มที่ HARIS สาขาปากเกร็ดมากันสองคน เมนูบุฟเฟ่ต์
ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์อิสลาม
อิสลามใช่ วันนี้เราจัดที่ แปดเก้าเก้า ยังไม่เน็ตนะคะ เน็ตเก้าร้อยกว่าบาท แล้วก็วันนี้เราสั่งอะไรบ้าง นี่ก็จะมีเนื้อ สายกินเนื้อมาที่นี่ได้เลย แล้วก็วันนี้มีกุ้งตัวใหญ่ด้วย มีน้องเฟิร์นดูแลโต๊ะเราบริการเป็นอย่างดีเลย แกะกุ้งให้ กุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งน่ากินมาก กุ้งสดๆเลย
ก็จะเป็นร้านฮาลาลนะครับ
ใช่ร้านฮาลาล ดูน้องเขาแกะให้ ตั้งใจแกะมากเลย
ฝีมือมากเลย
<laughs> ไม่ต้องเปื้อนเลย กินกันอย่างสบายเลย
แกะเสร็จเราแทบเราแทบไม่อยากกิน
<laughs> ถ่ายรูปไว้ดูด้วย อะฮะ แล้วก็ HARIS เขาจะมีกิจกรรมเล็กๆนิดนึง ถ้าเกิดว่าเรากินเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะให้ เอ่อ สติกเกอร์ไปติดว่าคนน้องคนไหนบริการดี เราก็ติดสติกเกอร์ให้น้องเฟิร์นไปหนึ่งกลุ่ม แล้วก็มาชมกันว่าวันนี้เรากินอะไรบ้าง
ก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากมาร้าน HARIS นะครับ อยู่ที่
ปากเกร็ด
ปากเกร็ดนะครับ
สาขาปากเกร็ดใครสายเนื้อนี่ต้องมาเลย
นะครับ นะครับก็
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะครับ
อ่ะ
ในช่อง
ฝันไปกับเจมส์
ครับผม ยังไงวันนี้ก็ไปกันก่อนนะครับ
จ้า
ดูคลิปกันไปให้จบนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน
อ่า ใครหิวก็ไป HARIS ได้เลย
อือฮึโอเค บ๊ายบาย
บาย